กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องพาป้ามาคลอดลูกเนาะ ตอนนี้เฮากับ ป้าเพิ่นก็คลอดแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็อยู่ห้อง ห้องพิเศษเนาะมื้อนี้ก็ ยังบ่ทันได้กลับดอกพ่อแม่พี่น้อง ทางเบิ่งมื้ออื่นเนาะ สาวจ่อยกับห่างหายไปกันนานนานพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ป้าเพิ่นกา กอดลูกสาวออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ปลอดภัยถึงแม่ถึงลูกพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวจ่อยกาได้ขึ้นมา มุงห้อง อยู่เลยเนาะเพราะว่า เฮากาอยู่ห้องพิเศษห้องส่วนตัวแหละพี่น้องด้านลุ่มก็สิ เนาะ สิประมาณนี้แหละห้องพิเศษก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มีห้องน้ำส่วนตัวเนาะ ตอนนี้สาวจ่อยก็อยู่กับหลานน้อยสองคน บ่าวลาวเพิ่นกำลังไปเอาน้ำใน ของใช้ต่างๆขึ้นมาไว้กับ บ่าวพรเนาะ มากันก็สี่ห้าหกเจ็ดคนนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ครอบครัวตัวเองอะไรมาก็ได้ ชื่อลูกสาวเพิ่นกา น้องพลอยใสพี่น้องเอ้ย ได้เดือนเก้าเลยน้องพลอยใสนี่ ดูดมือเลยสงสัยเพิ่นหิวนมพี่น้อง อืมดูดมือจุจุจุอีหละ อีหละดูดมือแล้ว หิวแล้วอีนางหิวนมแล้ว อีหล่าหิวนมแล้ว ออกมาเลยก็อยากกินเลยพี่น้องเอ้ย มือเพิ่นดูดแจะแจะแจะ ดูดแจะแจะพี่น้องเอ้ย พดแดดเต็มหน้าเพิ่นเนาะ คนเพิ่นก็หลายผมเพิ่นก็ ดกอยู่ได้พี่น้องก็ดำอยู่เนาะ เพิ่นก็อ้วนได้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวเพิ่นก็หมกอยู่ลูกสาวเพิ่นก็น้ำหนักก็ประมาณ สองโล เจ็ดสองโลแปดนี่แหละประมาณนี้แหละเนาะลูกสาวเพิ่น น้ำหนักเท่าใดก็น่าสิถามแม่เพิ่นอีกทีเนาะ อีนางน้อย ถ้าแม่เพิ่นเนาะอีกสองชั่วโมงแม่เพิ่นจั่งสิขึ้นมา หั้นแหละพี่น้องขึ้นมานอนนี่เตียงนี่ มีแต่ว่า ให้ลูกเพิ่นนอนรอก่อนเนาะ ก็คือว่าได้ง่ายอยู่ ป้าเพ็ญได้ลูกก็ได้ง่ายเนาะ เจ็บก็มา เพิ่นเจ็บก็เจ็บตั้งแต่คืนนี้พู้นแหละเนาะ เจ็บเที่ยงคืนเพิ่นก็ก็มาตอนเช้านะพี่น้อง ก็ประมาณเจ็ดแปดโมงเก้าโมงแหละ ลูกเพิ่นก็ออกมาเนาะ เจ็บแค่ชั่วคราวก็ออกก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกก็ดีใจนำเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เห็นก็มีดังอยู่ในอีนาง อีนางเอ๋ยอีนางเอ๋ย นอนในโต๊ะ คือบ่เห็นไห้เนาะบ่ได้ยินเสียงไห้ จะต่อก็สิอัปเดตไปอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆหั้นแหละพี่น้องถ้าถามอาการแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นขึ้นมาพุ่นแหละจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีพี่น้อง ข้างลุ่มมีแต่คนอุ้มหลานเนาะพี่น้อง อุ้มลูกอุ้มหลานเต็มอยู่ เพิ่นสิมานอนอันห้องพิเศษ
ผมนั่งหน่อยนะมัน อ๋อเด็กน้อยอุ้มไปเต็ม
ป้าอุ้มตากแดด
โอ้
อุ้มตากแดดพี่น้องหลายอีหลีว่ะ วันนี้หลานน้อยก็นอนปิดจมูกไว้อยู่เบิ่งอีนาง ถึงเมื่อเลยเนาะเหลือแต่เฮาสี่คนพี่น้อง ตกใจเลย ตาตกใจเลย มักแต่เอามือปิดจมูกไว้อีนางน้อยนี่ ลูกป้าเพ็ญนี่ออกแปดโมงเนาะพี่น้องคลอดแปดโมงเนาะ สงสัยอยู่ระเบียงอันนั้นสงสัยเพิ่น อุ้ม ลูกหลานมันไปซักยาบ่จักเนาะ คือเห็นหลายๆคนก็อุ้มไปไปพู้นเด้อพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นเอาเด็กน้อยไปซักยาบ่เนาะ คือเห็นคนนั่งหลายแท้หั้นเนาะ แนมทางนี้ก็สิเป็นฝั่งไทยเด้อพี่น้อง คอยไปทางนี้ก็สิเป็นภาคฝั่งไทยเนาะ ขวมแม่น้ำคอง โอ้ยอยากไปเที่ยวไทยเด้สาวจอยก็ได้ สบายดีป่ะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง กำลังเอาเพิ่นเข้าเต้า
เพิ่นกำลังอันนั้นเนาะ
ออกแล้ว
เอาแล้ววะเพิ่นสิรับแล้วบัดนี้เนาะ
เพิ่นสิรับแล้วพี่น้องบัดนี้
ให้เพิ่นนอนให้เพิ่นนอน นี่เอ๊ะอีกเลยเอ๊ะอีกเลย
อื้อ
มีแต่ไข่เต็มหน้าเป็นจุดเป็นจุดอยู่
ไข่ไข่มันนะ
อืม
จ๊ะอี
เช็ดเช็ดเอาบ่เบิดเนาะ
อืม
ได้มือบ่ได้สิออกเบิด
ข่อยว่าอันพดแดดครั้งแรก
อืม
บ่แม่น
อืม
หากก็ออกจากท้องว่ามีพดแดดแหละ
คือกี่ชิวเกลือได้เลย
อือฮาวาย
ดังเพิ่นก็มีอยู่สาวจ่อย
ดังมี
อืม
ตอนนี้เฮาก็สิมาถามความรู้สึกป้าเนาะ
ปากเล็ก จมูกน้อย
ถามความรู้สึกป้ากับบ่าวลาวก่อนว่าเป็นจั่งใดตอนนี้ฮะตื่นเต้นบ่
อ่าก็ตื่นเต้นอยู่เนาะพี่น้อง
เต้นลายเนาะพี่น้อง
แบบว่า ก็ดีใจแหละเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกก็แข็งแรงดีหั้นนะ พอดีใจสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
ชีวิตนี้
จักสิว่าแม่นจักสิว่า
บ่อยากขอหยังหลายเนาะชีวิตนี้
อืม ได้เห็นหน้าลูกนี่ก็ดีใจแล้วนะ
แม่น
อืม
นี
อ้าว่
ว่ามีลูกแล้วเงินบ่มีก็โอ้บ่ได้เด้พี่น้อง
น้องเพ น้องแพรวก็ใหญ่แล้วเด้อค่ะ
<laughs>
แค่นี้น้องแพรวใหญ่เลยเพิ่นช่วยเอาน้องได้เลย
อืม
เพราะว่าสิฮอดสิบสองปีแล้วเด้
ซัก
อืม
ซักผ้าองผ้าอ้อมก็ได้แหละเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอามือ
นี
อ้ายจามแล
มือมือมือ
่
้ว
จามดุดุเลย
หลานน้อยจามแล้ว
อ่ะเบิ่งใกล้ๆซะจ้อย
ตั้งลิ้นแหลกออกมา
นั่น
อืมถ้าว่าเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งกัน
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องโอ้ โอ
อืม้
ตีงเด้
แหม
อ่าลำให้พ่อแม่พี่น้องฟังเลย แง่
บอกว่าอยากขอหมอลำบ่หนัง
<laughs> เฮาก็สิบ่ให้เบิ่งหน้าสัตว์เนาะเพราะว่าย้านมันผิดนะพี่น้อง
ดูหมอลำเขาลำแบบไหน ฮ้อน ฮ้อนเกิน
อืม
ฮ้อนเกินเนาะนางเนาะ
นั่นนี่ก็สิแจ้งคักกะลีแดดซอง
ฮ้อน เอาเปิดแอร์เพิ่นสิหนาวได้บ่ได้
เปิดแอร์หุ่นค่อยๆพี่น้อง
ต้อง ยันเพิ่นแบบหายใจบ่อยากออกแล้วเด็กน้อย เออเราต้อง อุณหภูมิก็ให้ธรรมดาแหละ
มีฮอตตู้เย็นพี่น้องเอ้ย ตู้เย็นก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อหยังมาใส่ อยู่แบบพอเพียงเนาะ <laughs> ให้จริงบ่แม่นเด้อพี่น้อง <laughs> พอจะได้ซื้อหยังมาใส่แหละเนาะ บ่มีหยัง
บ่มีหยังดอกตู้นอกจากของเราเอามาเอง
อืม
ซำนี้ก็พอแล้วพอแบบบ่ได้อยู่คนหลายปานใด
อยู่เฮาเฮาอยู่ชั่วคราวเนาะ
แม่นอยู่ชั่วคราว
อีหยังของเจ้าเออ
ลำแหละพี่น้องแง่
อืม
ลำลำลำ
แง่
ป้า
ลำให้น้าไผ่ฟังแหละน่ะ น่ะ
บริหาร
อยู่เฮิงๆพี่น้องแต่เฮิงบ่ลำมาลำมันในในคอกกล้องให้พ่อแม่พี่น้องฟังเลย
อืม
บริหารปอด อยากนอนอยู่ไหน หลับตาช่วยๆอยู่
นอนนอนลูกนอน
อืมนอนลูก
นอน
บ่าวลาวเพิ่นก็ยังบ่ได้อุ้ม ยังบ่ได้อุ้มลูกเพิ่นเนาะยังอุ้มบ่เป็น
อุ้มยังบ่เป็นพี่น้อง ยังแบบ ก็เลยแบบบ่กล้าอุ้มปานใดยังน้อยหั้นนะ
คันแม่นเพิ่น
ก็เลยให้ผู้หญิงเพิ่นอุ้มก่อน
คันแม่นเพิ่นได้อุ้มนี่เพิ่นอบอุ่นได้พี่น้องแบบว่า
ยังบ่ได้อุ้มยังบ่ได้อุ้มคนน้อยยังบ่ได้อุ้ม
ทำสัมผัสนี่แฮ่งอันนั้นแหละไอ้น้อยแฮ่งสิเป็นตาแพงเด้ค่ะเพิ่นได้สัมผัส
อืม คิ้วฮะได้คิ้วค้อยคิ้ว เพิ่นมีคิ้วแต่น้อยเด้อืม
มีคิว
อืมเต็มเลยได้คลิปประเภท
คิ้วเท่ได้
หืม
เต็มเลยคือการโฆษณา นี่นาง
โอ้ชื่อเท่แท้เลย
เพิ่นมีคิวได้
คนมีคิว
อืม
คนมีคิว
บ่เพ็ญเพิ่นก็รอมานานเลยเนาะพี่น้องผลสุดท้ายก็
คนมีคิว คนมีคิว
คลอดแล้วบัดฮอดมื้อฮอดยามมันบ่ได้ยาก
คนมีคิว มาหน่อย มาหน่อย นอนลูกนอน
คิดว่าสิได้ห่อข้าวเดือนสิบใครแต่ ออกแบบก็ง่ายแน่บ่ฝนบ่ตกลิ้นหั้นนะพี่น้อง
โอ้ยคิดว่าได้ตอนฝนตกในแย่อยู่ว่ะ
<laughs> แม่นแม่น
แม่น
ดีแต่ฝนบ่ได้ตก มาก็สบายแน่พี่น้องเอ้ย
ฝนตกนี่โว้ย
สบาย
อุกอ่างมโนในอยู่ดอก
รู้จักสิหอบท้องหอบหยัง
ไปจังพิยาเนาะ
หอบท้องจักโอ้ย
เนาะ
เล็กตะลิ้นใส่กันอันนี้
ใครแน่หมออัน
อายุเล็ดแหลดอยู่
<laughs> ใครแน่หมออันนั้นเนาะ มาอันกับฝนกับบ่ตกปานใด
สงสาร แม่น
บ่ได้ตกนะว่าไง
ผ้าก็เป็นใจอยู่ได้
เป็นใจอยู่
ฝนก็บ่ตก
หมอเลือกมือถูกอยู่
เนาะเลือกมือถือ
วันเสาร์บ่แต่บิดคิดว่าวันพุธวันพฤหัสบ่บ่
<laughs> หมอเลือกวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง
อืม
โชคดีอยู่พี่น้อง เพิ่นมักแต่แลกลิ้นเด้อพี่น้องเอ้ยสงสัย
มามามาเลยมาเลยมา
<laughs> สงสัยแม่เพิ่นนั่นกินงูหลายเลยพี่น้องเอ้ย นอนอยู่ก็แลกแลกแลก
น้องมิวกี้แห้งกินลายเด้
มันคือบ่แลกซะ
จ้ะแห้งกินลายแหละนะ
อันนี้
อืม
อันนี้กินบ่หลายเป็นแลกเนาะ
อืมแล้วก็ลิ้นใช้หมู
คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย เกิดปีลิงบ่วะ <laughs> คนหลาย
ก็
ปีเสือ
หลาย
เสือ
ปีเสือคนหลายนะ
อืม ปีเสือ อ้าวเสือเห็นคนร้ายแล้ว
เออเนาะ
โอ้ย
<laughs> เสือแห่งหลายกว่าลิงเลยเนาะ
อืมยังได้กว่าลิง
เสือน้อยแม่เสือน้อย มีแต่เสือสามตัวนี่เสือน้องแพรวกับเสือมิวกี้กับเสือ อันนี้กับเสือ
โอ้ญาติกันกินแล้วบัดใหญ่พี่น้องเอ้ย
มีแต่เสือ
แม่ทำสิไปหาเงิน
แต่ว่า น้องแพรวน้องแพรวนี่วิทย์แล้วเผื่อพวกน้อยๆใหญ่ๆ
อืม
แต่มีแต่น้อยๆสองคนนี่แหละที่แย่งกันกิน้
วิทย์แล วมันมันบ่
วิด
ชา
ค่อยอยู่วุ่นวายแล้ว
แล้ว
อืม
มันใหญ่เลย มีแต่นี่แหละนมนมแหละมันใหญ่
อืม
หานมนมเลยเนาะ
นม นะ
กับมันมิวกี้เนาะ
อืม
อืม
สองคนเพิ่น
ญาตินมกันถึกเลยพี่น้อง
นมนมนม
มันมิวกี้กันใหญ่เลย
โอ้สักอะ
ยังบ่ได้สะจอยบาดนี้ <laughs> จะหน่อยก็
ยังบ่โอ้ยยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
จะหน่อยก็ตาสะจอยเนาะ
ลุงสบายพี่น้อง
เพราะว่าบ่พรกับผ่าตัดนี่ยังบ่บ่แน่บ่นอนพี่น้องบอกบ่ถูก
อืม
ถ้าเพิ่นบ่ผ่าตัดหามีสิทธิ์อยู่เนาะแต่แบบว่า
น้องแพรวนี่เกิดมานี่แบบว่า เบซี่นี่ใส่น้ำเกลือเบิดแล้วเอาเมื่อเราได้
อันนี้ได้
อืมเขาให้
อืม
อ่า
เมื่อเราได้
ก็ให้เมื่อบ่ได้อยู่อันนั้นประเภทได้อยู่เซโนบ่
บ่ให้อยู่ได้ แม่นได้เชโนนั่งอยู่อีแตนไปตั้งแต่
เอ้
ทุ่มสองทุ่มจนฮอดอันเที่ยงคืนตีหนึ่ง
บ
ไปไป่พอดีเนาะ แต่คือจังซี่แหละนี่ไปแล้วก็พอดีเข้าบ่เฮิงกับ
อ๋อ
แม่น
อันนี้ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม
ชั่วโมงครึ่งบ่ได้หา
บ่ได้เฮิงปานใด
บ่ได้เฮิงได้
หากเจ็บหาหากเจ็บตั้งแต่พู้นแหละเที่ยงคืนพู้นแหละ
อืมเจ็บเจ็บนะเฮิง
เที่ยงคืน
เฮิงเจ็บ
โอ้ยเจ็บทรมานเถอะเด้อบ่แม่นสิเจ็บลิ้นเด้อ
ลุกๆนั่งๆอยู่ได้พี่น้องลุกพูดพูดนั่งพูดลุกอยู่ข้อยก็จนนอนบ่หลับนำเพิ่นคิดข้อยก็ได้ คิดย้านเพิ่น ออกออกตอนอยู่ในเรือนหั้นน่ะ
แต่ว่าแต่พระเจ้าผู้มีลูกหลายคนเนาะเอาง่ายออกได้
ออกง่ายง่าย
คนลาวเฮาก็สินิยมมีลูก สามสี่ คนขึ้นไปเพราะว่าเวลาลูกใหญ่อาศัยลูกได้
แม่นหั้นแหละ
ทางการเรียนก็บ่ปานใดดอกพี่น้องส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยมีไผเรียนปานใด
แม่น
อาศัยอันให้ช่วยเวียกช่วยงานหั้นแหละยามไร่ยามนา
ดอก ช่วยเวียกช่วยงานหาเงินหาคำ
อาศัยแบบว่า เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็มี
แม
แม่
แต่
่น
เจ็บไข้ได้ป่วยลูกเบิ่งสินะ
ลูกเบิ่ง
มีแต่พี่น้องปรองดองกัน
คะแนนมีหลายผัดว่าอ่าถ้า ถ้าอัน
อืม
สมมุติว่าเจ้ามีลูกผู้เดียวเนาะ บัดนี้เขาไปอยู่หม้องใหม่บัดนี้เขาก็บ่สามารถดูแลเจ้าได้หั้นนะก็เลยอยากได้จักสองสามคนแบบนี้หั้นนะบ่มีผู้หนึ่งเบิ่งก็
อ่า
แม่
ยังผู้หนึ่งหั้นนะพี่น้อง
แม่คนลาวเฮาคิดจังซี่ก็สิ
แม่นก็คิดแบบ
แม่
ก็จะมีลูกอันสองสามขึ้น
นี้
มี
ถึง
ไปหั้นนะ
ลูกไว้หลายๆเนาะ
ว่า แม่นแม่นแม่น
มันบ่คือแบบว่าเดี๋ยวนี้เนาะ คันผู้ใดมีเงินก็ดีไป
แม่น
ใช้เงินแบบ เวลาเป็นเวียกเป็นงานก็เงินจ้างเขาเด้ผู้ใดบ่มี
เฮาสิเอามาแต่ไสเฮา
ผู้ใดแบบฐานะธรรมดาเนี่ยก็
ยากแหล้วพี่น้องเอ้ย
แฮงเหนื่อยแฮงงาน
บ่รู้
ลูกหลาน
แม่นหั้นแหละ
มีเงินพอใช้แต่บ่มี
บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาจักคนฮะเบิ่งเพิ่นก็ทรมานแรงตอนตอนเพิ่นอันสิคลอดก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
จะว่าสิพอแล้วบ่จ๊ะ ในใจหั้นอยากได้สามหั้นนะอยากสามหั้นพอดี
อีกสามคนพอดีเนาะ
มันก็บ่หลายเกินไป แม่น
เอาอีนางนอนกับมิวกี้
แบบพอเพียงเด้พี่น้อง สามคนค่ะพอดีงามแต่ว่าถ้าเบิ่งพังเบิ่งว่าป้าเพ็ญเพิ่นสิเอาได้หรือบ่เนาะ
อืม ฟังเบิ่งนั่นแหละบ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง สองคนก็
คันเราเอาพี่น้องหลายก็เอา ลูกหลานหลายก็พี่น้องก็หลายปรองดองกันก็อบอุ่นหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นหั้นแหละ
ถึงสิจนก็มีความสุขเนาะคะแนนว่า มีเงินมีคำพอได้ใช้จ่ายในครอบครัวนะพี่น้อง ก็บ่หมายถึงว่าร่ำรวยดอก
อืม
<laughs> เราก็อยากแบบ ที่ว่ามาเช่าห้องนี่ก็บ่แม่นว่ามีดอกพี่น้องแบบอยากให้สบายเนาะแบบว่า เราแบบหลีกไล่อยู่ตารางหั้นนะพี่น้องแบบ เขาก็
โอ้มันก็บ่ได้แพงปานใดค่าห้องพิเศษก็ได้ประมาณ
แม่น
อ่าห้าหกร้อยหนึ่งประมาณนั้นแหละ
อ่า คะแนนเราโอ้เราอยู่หลายคืนก็เบิดหลายเดะ
ประมาณห้าร้อยนี่แหละประมาณห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
ห้าร้อยบาท
สามร้อยสี่
อ่า
บ่ประมาณห้าร้อยเพราะว่าเพราะว่ามันแสนเจ็ดเด้
ห้าร้อยแล้วแม่น
อืม
มันขึ้นนะ
อืมก็ประมาณนั้นแหละประมาณห้าร้อยบาทต่อคืนหนึ่ง
บัด บัดเราอยู่ เราอยู่ห้องน่ะบัดแสนแปด ห้องน่ะห้องนี้
เพราะว่ามันมันก็แล้วแต่ห้องได้แต่เก่า
แล้วแต่ห้องบ่
ห้องมันมันก็มีห้องใหญ่ห้องน้อยคือกัน
ห้องใหญ่ห้องน้อยเนาะอันนั้นห้องใหญ่เด้เราอยู่หั้นเนาะ
อืม โดยโดย
ห้องใหญ่แล้วก็สะอาดกว่านี้พี่น้องอันนี้มันจะห้อง อยากห้องอยากเก่าเลย เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิบ่เว้าหยังหลายบัดนี้ สาวจ่อยก็สิขอ จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดีเด้อ
สวัสดีพี่
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้องขอบคุณหลายๆ
น้อง
ไปแล้ว